คือโดนสิ่งไม่ดีสั่งให้ทำไม่ดี เราควรแก้อย่างไรคะ สติไม่ค่อยอยู่กับตัวเท่าไหร่คะ เราควรแผ่บุญให้ผีที่ติดตามตัวหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเราติตึกนึกคิดไปเองว่าผีหรือว่าสิ่งไม่ดี จึงมันเป็นเรื่องของอุปาทาน ความน้อมใจเชื่อแบบนั้น จริงๆแล้วอะมันเป็นอกุศลทำงาน สติสัมปชัญญะของเราอะมันไม่มีกำลังวิธีง่ายๆเลยอะลูก เพราะอกุศลหรือการที่แบบว่านึกคิดไปให้ทำไม่ดี พอรู้ทันปุ๊บหายใจลึกๆอะจงเป็นสุขเป็นสุขนะ บอกตัวเองจงเป็นสุขเป็นสุข ตั้งสติหายใจเข้าหายใจออกขวาบ้างซ้ายบ้างคือพยายามจดจ่อภาวนายกใบผ้าซักผ้าทำงานก็จดจ่อไปกับสิ่งที่ตัวเองอะทำเขียนหนังสือเราก็พยายามลงอักขระอักษรตัวเชทำงานก็เช่นเดียวกันเอาทำอะไรอยู่เวลาเนี้ยต้องคิดการงานคือไม่ปล่อยใจอะลูกนะมันช่วยได้จริงๆนะเพราะจริงๆแล้วนะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นไม่ได้เฉพาะกับเราคนเดียวนะลูกปุถุชนคนในโลกเนี้ยก็เจอนะลูกนะแม้แต่ตัวแม่เองก็ยังเจอเลยนะลูกนะอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็เจอนะนั่งสมาธิตอนเช้ามืดนะตอนเช้ามืดอยู่ๆก็เห็นเป็นตัวเองอะลูกในท่านั่งเหมือนปกตินี่เลยพูดบอกว่าไม่ต้องสอนเยอะเราสอนแค่นี้ก็พอไม่ต้องสอนถึงขั้นที่เขาจะให้หลุดพ้นแล้วแม่ก็คิดในใจนะมีสติเราเองก็ยังไม่หลุดพ้นแล้วจะสอนใครหลุดพ้นอ๋อเนี่ยอุปาทานนิมิตเนี่ยจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ตอนนี้เรานั่งอยู่แล้วมันมีอีกภาพหนึ่งอ๋ออุปาทานสิ่งนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรากลับมาลมหายใจศีรษะลงเท้าเท้าขึ้นศีรษะตอนนั้นนั่งอยู่นะแล้วก็วางลืมตามาพอดีเลยลูกลุกขึ้นมาทำกิจอันควรทำก็มาใส่บาตรมารับอาหารเห็นไหมขนาดแม่เองยังเจอเลยลูกนิมิตแปลว่าเครื่องหมายอันเนี้ยเครื่องหมายที่เกิดปรากฏมันก็จริงหรือไม่จริงเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาแล้วที่บอกผีอแพมอย่าไปจ่อลูกเพราะผีนะแม่บอกเลยไม่น่ากลัวเท่าเราเพราะเราปรุงแต่งเยอะน่ากลัวกว่าเยอะสบายใจได้ลูกนะ